รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับมาพบกับครูกั๊กกันอีกครั้งนะครับในรายการการเงินเพื่อชีวิตนะครับเพราะชีวิตเราต้องใช้เงินนะครับเย้ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหเศร้าใจจังเลยนะฮะแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย นะครับลองไปทบทวนนะครับในทุกๆตอนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนไหนเนี่ยที่เรายังรู้สึกว่าไม่เข้าใจเร็วไปยังไงเนี่ยสามารถไปดูในช่องทางออนไลน์ได้นะครับทบทวนได้ซ้ำๆได้เลยเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของภัยการเงินนะครับแต่ว่าเราจะมาดูในประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือตอนที่สิบเจ็ดนั่นเอง ในชื่อตอนนี้นะครับจะชื่อตอนว่าภัยธนาคารออนไลน์และภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับเย้ เอาละครับมาดูเป้าหมายสำหรับวันนี้กันหน่อยนะครับก็คือบอกวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากภัยทางการเงินได้ก็ยังคล้ายเดิมอยู่เนาะแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับอย่างแรกเลยก็คือภัยของธนาคารออนไลน์ครับขั้นตอนหลักๆเนี่ยในการโอนเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับมีอยู่สามขั้นตอนนะครับดังนี้เลยครับอันแรกครับ อันนี้เนี่ยผู้ใช้บริการนะครับเข้าระบบธนาคารนะครับแล้วก็ใส่ username แล้วก็ password นะครับอันนี้เวลาเราเข้าไปก็ปกติอยู่แล้วถูกต้องไหม username เนี่ยก็จะเป็นชื่อบางคนอาจจะเป็นเลขประชาชนนะครับบางธนาคารเนี่ยใส่สิบสามตัวเลย นะครับหรือบางธนาคารเนี่ยให้ใส่ทั้งหมดสิบสองตัวเว้นตัวสุดท้ายไว้นะครับบางธนาคารใส่เป็นอีเมลก็มีนะครับแล้วก็ใส่ password ของเราไป นะส่วนที่สองครับธนาคารเนี่ยจะส่งรหัสผ่านชั่วคราวหรือว่า โอ ที พี หรือว่า one time password นะครับก็คือครั้งเดียว ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับมายังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราได้เข้าไปสู่ระบบนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็กรอก โอ ที พี นะครับเพื่อยืนยันการโอนหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆของเราซึ่งข้อดีของมันเนี่ยครับก็คือว่าสะดวกสบายครับไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะฮะ ทีนี้ลักษณะกลโกงที่แฝงอยู่ในธนาคารนะครับ ก็คือมันจะมาในรูปของการแฝงโปรแกรมร้ายนะครับหรือว่า malware ที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างครับอย่างแรกก็จะเป็นไวรัสโทรจันครับอ่าอันนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายนะครับหรือสร้างความเสียหายให้แก่ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายรวมถึงขโมยข้อมูลของผู้ใช้งานซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยจะนำข้อมูลเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงินแทนเหยื่อได้ นะก็มีหลากหลายแบบมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล้วก็ระวังไว้ด้วย ทีนี้ไอไวรัสเนี่ยจะแฝงมากับการดาวน์โหลดนะครับหรือข้อความชวนให้คลิกครับ อย่างเช่นแบบ ถ้าเกิดตอนนี้ลดราคาชวนคลิกตึ๊บเรียบร้อยนะครับไวรัสมาแล้วนะครับหรือบางทีเราไปโหลดพวกโปรแกรมฟรีต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกดูดเข้ามาด้วย เมื่อไวรัสทำงานนะครับมันจะขโมย username แล้วก็ password นะครับแล้วก็ควบคุมการใช้งานปลอมแปลงข้อมูลเราได้เลยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเวลาที่จะไปดาวน์โหลดอะไรก็ตามนะครับ หากปลอมแปลงคำสั่งโอนเงินแล้วนะครับมันจะสร้างหน้าต่างปลอมเพื่อหลอกถาม โอ ที พี แล้วมาใช้ยืนยันการโอนเงินนะครับออกจากบัญชีของเหยื่อได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังให้ดีๆนะครับย้ำนะครับเวลาไปดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรก็ตามมันจะมีตัวนี้อาจจะติดมาด้วย นะทีนี้ลักษณะของกลโกงนะครับที่แฝงอยู่ในธนาคารออนไลน์เป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเอาอยู่ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หนึ่งเลยนะครับเหยื่อเนี่ยจะเข้าเว็บไซต์นะครับที่มีมัลแวร์แฝงอยู่ นะอาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็มีได้หมดนะครับ ทีนี้หลังจากที่กรอก password นะครับหรือว่า username อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมัลแวร์เนี่ยก็จะถูกติดตั้งใช่ไหม นะครับจากนั้นครับมันจะส่งคำสั่งโอนเงินแทนเหยื่อนะครับอ่าไปที่ไหนครับไปที่ธนาคารนั่นเองครับอ่าพอส่งถึงที่ธนาคารเสร็จปั๊บเนี่ยธนาคารก็จะทำการส่ง โอ ที พี นะครับผ่าน เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์ที่ลงทะเบียนเอาไว้ ซึ่งเบอร์ที่ลงทะเบียนเอาไว้ก็เป็นเบอร์ใครครับก็เป็นเบอร์เหยื่อนั่นแหละ นะครับกลับมาที่เหยื่อนะครับจากนั้นเหยื่อเนี่ยก็จะกรอก โอ ที พี นะครับในหน้าต่างปลอม อ่าเพราะว่าไอ้มัลแวร์เนี่ยมันถูกติดตั้งเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกรอกเสร็จปั๊บ โอ ที พี ยืนยันก็เรียบร้อยครับโอนเงินไป นะเราก็โดนเก็บข้อมูลเอาไปทำอย่างอื่นต่อเรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้ ในสมาร์ทโฟนครับอ่าในสมาร์ทโฟนเป็นยังไงครับจริงๆมันคล้ายกันมากเลยนะฮะ ก็คือในสมาร์ทโฟนเนี่ยก็คือเมื่อเหยื่อเนี่ยดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมัลแวร์นะครับในสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็กรอก username แล้วก็ password ลงไป เรียบร้อยครับมัลแวร์ถูกติดตั้งในมือถือของเราเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะส่งคำสั่งโอนเงินเนี่ยแทนเหยื่อนะครับไปยังธนาคารอ่าธนาคารทำเหมือนเดิมเลยครับส่ง โอ ที พี ครับผ่าน เอส เอ็ม เอส เนี่ยไปยังเบอร์ที่ลงทะเบียนเอาไว้ ก็อาจจะเป็นมือถือเครื่องเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แล้วไงต่อครับ มันก็จะส่งกลับมานะครับเป็น โอ ที พี ยืนยันการโอนเงินนะครับที่เราได้ทำไป เพราะฉะนั้นอันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่ใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ ลักษณะกลโกงที่แฝงอยู่ในธนาคารออนไลน์นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเจอได้บ่อยๆเหมือนกัน ก็คือการปลอมแปลงอีเมลหลอกเหยื่อนะครับ ให้ข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยปลอม นะครับ ก็คือส่งอีเมลเนี่ยที่สร้างเรื่องโกหกขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้เหยื่อเนี่ยตกใจ อ่าอย่างเช่นอะไรบ้างครับ ก็คืออ้างว่าจะอายัดบัญชีคล้ายๆกันอีกแล้วนะหรืออยู่ระหว่างการปรับปรุงระบบความปลอดภัย จึงขอให้เหยื่อเนี่ยกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ตามลิงก์ที่แนบมานะก็คือแบบโอ้โห ข้อมูลเนี่ยมันหลอกเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยทำตามอะไรเหยื่อก็เป็นไงครับหลงเชื่อแล้วก็คลิกลิงก์คลิกลิงก์นั้นเข้าไปนะครับก็ปรากฏว่าพอเหยื่อเข้าไปหน้าเว็บเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นเว็บไซต์ปลอม นะครับ username กับ password เนี่ยก็จะถูกมิจฉาชีพเนี่ยบันทึกเอาไว้ แล้วก็นำไปใช้ถอนเงินเหยื่อ ลองนึกภาพนะครับว่าตอนที่เราเข้าเว็บไซต์เข้าไปเนี่ยนะเราก็จะเจอกับหน้าตาที่มันดูคล้ายกับของจริงมากๆ เราเข้าไปกรอกทุกอย่างทำอะไรเรียบร้อย เราก็คิดว่าเราเนี่ยเฮ้ยเข้าเว็บไซต์ของเขาอย่างถูกต้องแล้ว นะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยถูกหลอกไปได้นะเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวสำคัญมากๆนะครับจะใช้อะไรก็ระวังให้ดี นะ อ่ะขั้นตอนในการทำเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือมิจฉาชีพเนี่ยส่งอีเมลนะครับแนบลิงก์เข้าเว็บไซต์ปลอมให้แก่เหยื่อ นะจากนั้นกรอก username นะครับและ password ซึ่งใครเป็นคนกรอกครับก็คือเรานั่นเองนะไปยังเว็บไซต์ปลอม จากนั้นนะครับไอ้เว็บไซต์ปลอมเนี่ยก็จะส่งคำสั่งโอนเงินแทนเหยื่อนะครับไปยังธนาคาร นะแล้วมันเนี่ยก็จะส่ง โอ ที พี ผ่าน เอส เอ็ม เอส เนี่ยไปยังเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ นะครับเราเนี่ยก็จะใช้ โอ ที พี นะครับในหน้าต่างปลอม แล้วก็ไอ้เว็บไซต์ปลอมเนี่ยก็จะส่ง โอ ที พี ยืนยันการโอนเงิน เรียบร้อยครับเงินเราก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังด้วยนะครับ เอาละฮะทีนี้ลองมาดูวิธีการป้องกันภัยธนาคารออนไลน์กันหน่อย อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือหนึ่งเลยนะครับไม่ติดตั้งหรือดาวน์โหลดโปรแกรมแปลกๆหรือผิดกฎหมายนะครับเข้าไปในอันนี้อันนี้ครูมีเพื่อนครูเนี่ยมีอยู่เคสหนึ่งนะครับก็คือเขาเนี่ยชอบที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมปลอมมานะครับไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าเป็นพวกโปรแกรมต่างๆที่ช่วยให้เขาเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นปรากฏว่าตอนที่เขาโหลดมาเนี่ยครับ กด double click ใช่ไหมแล้วก็ ลงโปรแกรมอะไรเรียบร้อยสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแล้วเว็บไซต์เด้งขึ้นมาเองทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับหรือเปิดเปิดโปรแกรมที่เคยใช้อยู่อยู่ดีก็ปิดไป นะครับหรือบางคนเคยเจออันนี้น่าจะเจอกันบ่อยมากนะครับก็คือเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปเสียบปรากฏว่าข้อมูลหายหมดเลย นะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะถูกซ่อนไฟล์เอาไว้อยู่ก็ได้ ไอ้พวกนี้แหละครับมันมาจากไอ้ของปลอมแล้วก็ของฟรีที่เราเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเงินหรืออะไรก็ตามนะครับแนะนำว่าลองลงทุนนะครับอาจจะจ่ายเป็นค่าเช่ารายปีนะครับหรือว่าหารกันกับเพื่อนแล้วก็ซื้อของแท้หรือว่าหารรายปีกันก็ได้น่าจะช่วยทำให้เราเนี่ย ปลอดภัยนะครับจากกลโกงเหล่านี้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ทำธุรกรรมออนไลน์เป็นประจำครับว่ามีมัลแวร์เนี่ยแฝงอยู่หรือเปล่าครับอย่างบางคนเนี่ยก็จะโหลดแอนตี้ไวรัสมาแล้วก็คอยตรวจสอบอะไรเงี้ยอย่างที่สามครับ สังเกตอีเมลและเว็บไซต์ก่อนคลิกลิงก์นะครับหรือลงชื่อเข้าใช้งานธนาคารออนไลน์สังเกตดูก่อนนะเฮ้ยไอ้เว็บไซต์ของมันเนี่ย เวลามันส่งอาจจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันใช่หน้าตาลิงก์แบบนี้จริงๆหรือเปล่า อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเว็บของธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีชื่อที่ถูกต้องของเขาอยู่แล้วนะครับอยู่ดีส่งลิงก์แปลกๆมา เอฟ ศูนย์ เก้า หก วี เจ็ด แปด คลิกเข้าไปนะครับจะเข้าถึงธนาคารอันนี้ดูไม่น่าใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ดีๆนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาส่งมาเนี่ยมันใช่ไหม นะเดี๋ยว เราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวครูกั๊กเนี่ยจะพาไปดูนะครับว่าเฮ้ยวิธีการตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจากอีเมลเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับครูกั๊กก็ได้พาพวกเราไปดูวิธีป้องกันภัยนะครับของธนาคารออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นจากคอมพิวเตอร์เองหรือว่าโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยว่ามันแบบเฮ้ยเราต้องระวังอะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ทำธุรกรรมทางออนไลน์บ่อยๆนะครับหรือว่าการสังเกตอีเมลซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรามาสังเกตไปด้วยกันนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยครับการตรวจสอบอีเมลสมมุติอันนี้เป็นอีเมลของธนาคารแห่งหนึ่งแล้วกันนะ อย่างแรกเลยที่เราต้องดูคือตรงนี้ครับหนึ่งเลยก็คือชื่อผู้ส่ง นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะเป็นมักใช้ชื่อองค์กรเนี่ยแทนชื่อผู้ส่งนะครับควรตรวจสอบชื่อบัญชีอีเมลด้วยว่าเฮ้ยอีเมลวันนี้เนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือเปล่า นะครับลองดูเยอะๆนะครับลองดูเยอะๆว่าเฮ้ยไอของพวกนี้เนี่ย เขาจะหลอกเราไหม นะครับมันใช่อันที่เราเคยใช้บ่อยๆหรือเปล่า นะ ส่วนที่สองครับก็จะเป็นชื่อบัญชีอีเมลนะครับเมื่อกี้คือชื่อผู้ส่งนะอันนี้เป็นชื่อบัญชีอีเมลแล้ว นะครับก็คือ มักไม่ใช่ขององค์กรที่อ้างถึง ถ้าเอาจริงๆนะควรลงท้ายอีเมลด้วยตัวย่อขององค์กรนะครับอย่างเช่นของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเป็น at bot dot or dot th เนี่ยมันควรเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าสมมุตินะเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ดันมาเป็นอันนี้ครับ at a a n e t s e t a l dot com อันนี้ ไม่น่าใช่ใหญ่เลยฮะ <laughs> โดนหลอกแน่นอนนะครับอันนี้ชัวร์ๆเลยนะครับส่วนที่สองเช็คดีๆนะครับส่วนที่สาม อันนี้นะครับจะเป็น ยู อาร์ แอล นะครับตรวจสอบ ยู อาร์ แอล นะครับว่าเป็นของสถาบันการเงินนั้นจริงๆหรือเปล่า นะครับซึ่ง ยู อาร์ แอล ของสถาบันการเงินนั้นเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วย เอช ที ที พี เอส แล้วก็มีโคลอนนะครับแล้วก็ slash slash นะครับหรือ นะครับดูการสะกดของเขานะครับว่าสะกดถูกต้องหรือเปล่า นะเนี่ยอย่างดูตรงนี้นะมันไม่มีตัว S นะมันจะใช่หรือเปล่านะอ่าก็ต้องลองดูนะครับทีนี้มาดูการตรวจสอบแบบเว็บไซต์บ้างนะครับแบบเว็บไซต์นะครับอย่างแรกเลยครับที่อยากให้ดูก็คือไอ้ตรงข้างหน้าสุดของเขาเนี่ย ควรที่จะมีหรือว่าต้องเลยก็ดีนะครับมีสัญลักษณ์รูปกุญแจ นะครับมันแสดงถึงอะไรครับ แสดงถึงการเข้ารหัสปลอดภัยเหมือนบ้านนะครับเวลาบ้านเวลาเราจะออกไปไหนเนี่ยเราก็จะต้องล็อกบ้านใช่ไหมบางอันอาจจะเป็นลูกบิดแต่อันนี้เนี่ย สัญลักษณ์ง่ายๆเลยก็คือเป็นแม่กุญแจนะครับเพื่อดูว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยเป็นการเข้าเว็บอย่างปลอดภัยนะ ต่อมาครับ อย่างที่สองก็คือชื่อผู้ให้บริการครับอันนี้เนี่ยจะต้องแสดงชื่อสถาบันทางการเงินอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Thai Super Safety Bank Public Company Limited โอ้โหชื่อยาวมากนะฮะก็ลองดูนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันใช่ชื่อสถาบันการเงินที่เราใช้บริการอยู่หรือเปล่า นะ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็น ยู อาร์ แอล คล้ายๆกันอย่าง ยู อาร์ แอล นะครับก็จะคล้ายกันกับเมื่อสักครู่ก็คือต้องดูว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยขึ้นต้นด้วย เอช ที ที พี เอส colon slash slash หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัว S เนี่ยเป็นเหมือนการเข้ารหัส ความปลอดภัยในการเข้าสู่ระบบคล้ายๆกับแบบ safety อะไรประมาณนี้ฮะเพราะฉะนั้นสามอย่างเนาะที่เราต้องดูหนึ่งเลยก็คือสัญลักษณ์รูปกุญแจสองชื่อผู้ให้บริการนะครับสาม ยู อาร์ แอล นะตรวจสอบให้ดีนะครับก่อนที่เราจะใช้บริการนะครับ โอเคทีนี้สิ่งที่เราจะต้องดูต่อจากสามข้อเมื่อกี้นะครับก็คือ ต่อมาเลยนะครับ จำกัดวงเงินในการทำธุรกรรมผ่านธนาคารออนไลน์ครับอ่าอันนี้เนี่ยเราจำกัดทำไมฮะเวลาที่เราจำกัดเนี่ยมันจะช่วยให้ สมมุตินะ สมมุติเราโดนมิจฉาชีพเนี่ยล้วงบัญชีไป สมมุติเราจำกัดเอาไว้ที่ ห้าพัน บาท เวลาที่เราเสียเงินเนี่ยเราก็จะยังเสียไม่เยอะ ถูกต้องไหมครับ แต่บางคนไม่กำหนดเลยนะครับ ตามขอบเขตของเขาสมมุติว่าได้ทั้งหมด ห้าแสน บาท หรือ หนึ่งแสน บาท เรียบร้อย ถ้าเรามีเงินน้อยกว่านั้นอาจจะหมดบัญชีตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้ นะ ส่วนต่อมาก็คือการตรวจสอบรายการเคลื่อนไหวในบัญชีเสมอๆนะครับ อันนี้คล้ายๆกับอะไรครับ จำตอนที่ครูกั๊กให้ทำบันทึกรายรับรายจ่ายได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ย อันนี้เนี่ยเป็นเงินที่ออกไปโดยที่เราไม่ได้โอนเนี่ย อันนี้เริ่มน่าสงสัยแล้วว่าเราเนี่ยอาจจะโดนมิจฉาชีพเนี่ยปลอมแปลงแล้วก็เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปทำก็ได้ นะครับ แล้วเวลาที่เราใช้แอปพลิเคชันในมือถือ หรือว่า internet banking เนี่ยมันสามารถกดคลิกดู statement หรือว่ารายการเคลื่อนไหวของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรวจสอบบ่อยๆนะครับ ต่อมาหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะหรือฟรี Wi-Fi อันนี้ผมจะเคยเห็นบ่อยๆเลยนะว่า สมมติเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เขาจะเตือนเลยว่าตอนนี้เนี่ยเครือข่ายของคุณไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเปลี่ยนก่อน ก็คือตอนนี้เนี่ยมันติดไอ้สัญลักษณ์ Wi-Fi อยู่ก็ปิดซะ แล้วก็ใช้ไอ้ hotspot ของเราเนี่ยหรือว่าไอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ได้มาจากซิมมือถือของเราเนี่ยครับ ใช้ในการทำธุรกรรมจะดีกว่านะครับมันไม่ปลอดภัย นะ แล้วก็อย่างต่อมาครับก็คือหลีกเลี่ยงการใช้งานธนาคารออนไลน์ผ่านอุปกรณ์ที่มีการดัดแปลงนะครับก็ถ้าเกิดเราไปเจออุปกรณ์อื่นที่มันดัดแปลงไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างที่มันเอามาทำธุรกรรมได้เนี่ยก็ไม่ควรอย่างแน่นอน นะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ควรกดปุ่มออกจากระบบทุกครั้งที่ไม่ใช้งานก็คือการ log out นั่นเอง คือผมจะบอกว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยอาจจะมีความปลอดภัยหน่อยก็คือเวลาที่เราปิดจอปุ๊บหรือว่าไม่ในไม่ได้ทำในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็จะ log out ให้เลยจริงๆใน internet banking ของหลายธนาคารก็มีนะครับอย่างเช่นเวลาผ่านไปห้านาทีเนี่ยก็จะ log out เลยแต่อย่าลืมนะครับบางคนเนี่ยไปใช้งานนะครับ internet banking เนี่ยผ่านทางไหนรู้ไหมครับผ่านทางร้านอินเทอร์เน็ต ต่างๆแล้วปรากฏว่าใช้เสร็จปั๊บลืม นะครับลืม log out ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเดินออกไปนะครับมีคนเข้ามาใช้ต่อแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีมันยังใช้งานได้ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับเผลอๆบางคนลืมมือถือไปด้วยกลายเป็นว่า โอ ที พี ที่ส่งมาเนี่ยอยู่ในมือถือเครื่องนั้นแล้วเวลาเขาส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยไม่ต้องปลดล็อกมือถือใช่ไหมครับมันขึ้นมาเลยว่า โอ ที พี เป็นเลขอะไรเรียบร้อยครับเกมบางคนเดินไปเข้าห้องน้ำสบายเงินหมด เพราะฉะนั้นกด log out ทุกครั้งด้วยนะครับไม่ใช่แค่ การทำธุรกรรมทางออนไลน์นะอีเมลอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ โอเค ทำอย่างไรครับให้เราเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยธนาคารออนไลน์ นะอย่างแรกเลยนะครับหากได้รับอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยหรือว่าเราเนี่ยเผลอคลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมที่แนบมาเนี่ยให้แจ้งไปที่ call center นะครับ อย่างน้อยบอกให้ call center เขารู้หน่อยว่าเอ้ยตอนนี้มันมีปัญหาแบบนี้อยู่ นะครับของธนาคารนั้นทันทีเลยนะพร้อมทั้งขอคำปรึกษาและขอวิธีแก้ไข รวมทั้งการใช้งานที่ปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ครูกั๊กเคยเจอครับก็คือ บัตรเครดิตเนี่ยตอนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะมีอยู่หนึ่งใบเขาจะแถมมาให้อีกใบหนึ่งครับเขาบอกไอ้ใบนี้เนี่ยเอาไว้ใช้แบบรูดของนู่นนั่นนี่แต่อีกใบหนึ่งเนี่ยนะเอาไว้ใช้เวลาคุณร่มเกล้าเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับซึ่งครูร่มเกล้านะครับในชีวิตนี้ยังไม่เคยไปญี่ปุ่นเลยฮะ <laughs> ก็เลยตัดบัตรนั้นทิ้งไปปรากฏว่าเวลาผ่านมาเนี่ยปีที่เจ็ด นะครับหลังจากทำบัตรเนี่ยอยู่ดีๆก็มี เอส เอ็ม เอส บอกว่ามีการพยายามทำรายการ ไอ้บัตรที่ครูกั๊กเนี่ยเคยตัดทิ้งไปเมื่อ สามสี่ ปีก่อนแสดงว่ามันมีคนเนี่ยไปเก็บบัตรนี้ได้ แล้วเขาก็พยายามทำรายการผ่านอันนี้แต่ปรากฏว่ามันทำไม่ผ่านครับเพราะว่าครูกั๊กได้ ตัดมันทิ้งไปแล้วครูกั๊กก็ไม่เคยเปิดใช้บริการด้วย ครูกั๊กก็เลยโทรไปถามครับกับ call center นี่แหละว่าแบบเฮ้ยทำยังไงได้บ้างเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าบัตรนั้นน่ะมันได้รับการยกเลิกไปแล้วมันจึงตัดเงินไม่ได้เห็นไหมครับฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ หากพบเว็บไซต์ปลอมให้แจ้งสถาบันการเงินเพื่อดำเนินการนะครับแน่นอนครับเวลาที่เราเจอเว็บปลอมเนี่ยควรจะต้องทักไปบอกเขาหน่อยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันมีเว็บปลอมแล้วนะเพื่อที่สถาบันการเงินเนี่ยจะได้จัดการแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่โดนหลอกอีกต่อไป นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกลโกงของภัยจากบัตรอิเล็กทรอนิกส์กันเดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาเจอกันครับ หลังจากที่เรานะครับได้ไปพักกันนะครับจากภัยของธนาคารออนไลน์ไปแล้วทีนี้สิ่งที่ครูกั๊กอยากพาพวกเราทุกคนไปดูต่อนะครับในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น ภัยจากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยมีอยู่ในกระเป๋าสตางค์เลยนะครับ <laughs> อ่ะมาดูนะครับลักษณะกลโกงของภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเขาเนี่ยจะขโมยข้อมูลในบัตรตรงที่เป็นแถบแม่เหล็กของเราเนี่ยผ่านเครื่องขโมยข้อมูลครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับจากรูปนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่อง skimmer จริงๆเครื่อง skimmer เนี่ยเราเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนสมัยที่เราพูดเรื่องบัตร เอ ที เอ็ม แล้วเดี๋ยววันนี้มาลงลึกอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าไอ้ skimmer เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ติดตั้งเอาไว้นะครับที่ช่องสอดบัตรนะก็คือไอ้ตรงเขียวๆนี่แหละนะครับเพื่ออ่านข้อมูลที่อยู่ในแถบแม่เหล็กเพราะฉะนั้นตอนที่เราเสียบบัตรเข้าไปปุ๊บมันก็จะดูดข้อมูลออกไปเรียบร้อยแล้วครับอ่า ทีนี้ มันยังมีอีกนะครับ นอกจากตรง skimmer ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันยังมีแป้นครอบตัวเลขนะครับ หรือกล้องขนาดจิ๋วเนี่ย เพื่อมองเห็นการกดรหัสด้วย นี่มันล้ำขนาดนั้นเลยนะ นะครับ แล้วไงต่อ พอมันได้ทั้งสองอย่างมาแล้ว ได้ทั้งข้อมูลในบัตร รู้แล้วว่ารหัสคืออะไรเนี่ย เขาก็เอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปผลิตบัตรปลอมครับ แล้วนำไปใช้งาน ต่างประเทศนะครับ เพื่อป้องกันการถูกจับ จากทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่า ไอ้กลไกนะครับ หรือกลโกงของบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นด้วยเนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดูต่อครับ มันยังมีอีกเครื่องนึงครับ อันนี้เรียกว่าเครื่อง Handheld Skimmer โอ้โห ชื่อเหมือนแบบผ่านการอัปเดตมาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องขโมยข้อมูลขนาดเล็กครับ ที่สามารถพกพาได้ โอ้โห อันนี้เล็กกว่าอันนี้อีกนะ แล้วก็ดูแบบดูโกงง่ายกว่า โดยคนที่มีเครื่องนี้เนี่ยเขาจะหลอกหรือปลอมตัวนะครับ เพื่อให้ได้บัตรของเหยื่อมาครับ อย่างเช่นอาจจะแบบปลอมเป็นร้านค้าหรือว่า อาจจะมีเครื่องนี้ในปั๊มน้ำมันนะครับ สมมุติคนนี้เป็นแบบคนโกง ผมไม่ได้บอกว่าเด็กปั๊มทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ คือผมก็ยังไม่เคยเห็นหรอก แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็อยากให้ระวังไว้เฉย เขาอาจจะเอาบัตรของเราเนี่ยไปรูด นะครับ ดูดข้อมูลผ่านในเครื่องนี้เรียบร้อยครับ ก็เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ บัตรเครดิตมา หรือว่าบัตรเดบิต ที่บอกว่ามีเลขข้างหลัง อย่าลืมขูด สาม ตัวเลขนั้นทิ้งไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาถ่ายรูปหน้าบัตร นะครับ กับข้างหลังบัตรนะครับ หรือมือถือเราหายไปอีก โอ้โห อันนี้สมมติหายทั้งกระเป๋าอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยนะครับ โดนล้วงข้อมูลแน่นอนนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อครับ ลักษณะกลโกงของภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังมีอีกก็คือ ปลอมเอกสารสมัครบัตร หรือว่าบัญชีสินเชื่อนะครับ ขั้นตอนเนี่ยง่ายมากเลยครับที่เขาทำก็คือนำเอกสารส่วนตัวของเหยื่อเนี่ยไปสมัครบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสดนะครับ หรือนำเอกสารส่วนตัวเนี่ยไปแจ้งเปลี่ยนบัตรนะครับ เปลี่ยนที่อยู่การส่งเอกสาร คือเอาข้อมูลเราไปหมดเลยอะ แล้วก็ไปเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ได้มาก็คือ เขาจะนำบัตรของเหยื่อเนี่ยไปใช้ เหยื่อจะรู้ตัวเมื่อโดนทวงหนี้ครับ โอ้โห ขอทีนึงครับ ต้องยิงนะฮะ ไม่ได้เลยครับ เพราะว่านี้มาเอาเงินเราไปซะอย่างนั้นนะครับ จากข้อมูลของเราด้วยนะ หรือมีครับ แบบนี้ก็คือขโมยข้อมูลจากใบบันทึกรายการ หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ ที เอ็ม Slip นะครับ เคยเป็นไหมครับ เวลาที่เราไป ใช้ เอ ที เอ็ม เนาะ เวลาทำนู่นนั่นนี่เสร็จเขาก็จะเริ่มมีการ print slip มา สิ่งที่เราทำก็คือทิ้งมันไว้ตรงนั้นใช่ไหมนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนนะครับก็คือ มิจฉาชีพนะ จะไปเลือกนะครับใบบันทึกรายการที่ตกอยู่บริเวณเครื่อง เอ ที เอ็ม นะครับ เลือกนะครับใบที่มียอดคงเหลือมากๆ ฉลาดนะครับ นำข้อมูลนั้นไปหาข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อ เฮ้ย ไอคนนี้มันเป็นใครวะ นะครับ น่าจะโดนสักหน่อยดีกว่า <laughs> นะครับแล้วก็ทำบัตรประจำตัวเนี่ยปลอมขึ้นมาโดยใช้เป็นรูปของมิจฉาชีพนะครับจากนั้นเขาจะนำบัตรนี้เนี่ยไปเปิดบัญชีเงินฝากนะครับแล้วก็ทำบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย เพิ่มในชื่อของเหยื่อ ขอเปิดบริการธนาคารออนไลน์กับบัญชีเงินฝากที่เป็นของเหยื่อจริงๆทุกบัญชี แปลว่าตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพกำลังจะดูดเงินของเราจากทุกบัญชีได้แล้วนะครับสิ่งที่มิจฉาชีพทำก็คือเขาจะโอนเงินทั้งหมดมาไว้ในบัญชีที่เปิดใหม่ แล้วถอนออกด้วยบัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่ที่เขาทำโอ้โห ขยันมากจริงๆขยันขนาดนี้ควรไปทำงานนะครับ <laughs> ไม่ควรเป็นมิจฉาชีพแล้วนะ โอเควิธีป้องกันภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ง่ายมากนะครับ อย่างแรกเลยก็คือไม่บอกข้อมูลส่วนตัวแก่บุคคลอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสบัตรนะครับข้อมูลทางการเงินหรือให้คนอื่นทำธุรกรรมแทนครับหลายคนก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยขี้เกียจจังเลยไปเอาบัตรนี้ไปกดมาให้หน่อยสิอาจจะให้คนสนิทเช่นหลานพี่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแต่เราหารู้ไหมนะครับบางทีญาติของเราเองเนี่ยบางคนนะย้ำว่าบางคนจริงๆเนี่ยก็อาจจะไว้ใจไม่ได้นะครับ อย่างที่สองครับสังเกตสิ่งแปลกปลอมนะครับที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ไม่ว่าจะตรงที่เป็นที่สอดบัตรนะครับแป้นกดตัวเลขหรือว่ากล้องจิ๋วนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดูดข้อมูลเราไปได้หมดเลย อย่างที่บอกว่าเวลาที่เรามีบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนรหัสบ่อยๆเพื่อให้เขาเนี่ยเอาข้อมูลเราไปใช้ไม่ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายครับเปลี่ยนรหัสอย่างน้อยทุกสามเดือนเหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยว่ายังไงนะครับก็คือมันจะช่วยทำให้เกิดการเดายากนะครับแบบเอ้ย คราวที่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่รหัสสี่ตัวเป็นอะไรครับพศเกิด ใช่ไหมหรือไม่ก็วันที่กับเดือนหรือว่าเดือนกับปีเนี่ยเรียบร้อยหรือสี่รหัสเขาเรียกว่าไงนะสี่ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนสี่ตัวแรกของบัตรประชาชนโอ้โหเลขพวกนี้วนๆอยู่ลองหาเลขอื่นนะครับที่ดูไม่สอดคล้องหรือว่าดูยากที่สุดนะครับก็ก็ทำได้เช่นกัน อย่างที่บอกนะครับรหัสควรจะต้องเดายากเป็นความลับแต่ยังจำได้ มันมีหนัง ออยู่เรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อเป็นเป็นเหมือนแบบ เป็นฉากที่จะต้องพูดถึง password นะครับเขาตั้ง password ว่า password <laughs> คือไม่น่าจะมีใคร กรอกรหัส password ว่า password อ่ะก็คือเป็น P A S S แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับเป็นคำว่า password เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ง่ายเกินไปก็อาจจะช่วยได้ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่นะครับ อ่ะนี้ไปดูกันต่อนะครับ วิธีป้องกันภัยนะครับจากบัตรอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมนะครับก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องอยู่ในระยะที่มองเห็นการทำรายการนะครับที่เราใช้บัตรที่ร้านค้า นะครับอย่างเช่นบอกเอาไปเติมไปเติมน้ำมันที่ปั๊มอย่างเงี้ยก็ต้องเห็นว่าเฮ้ย นั่นไงเราเห็นอยู่ว่าโอเคเขาทำจริงครับก็จะได้ป้องกันการรูดกับเครื่องขโมยข้อมูลได้ อย่างที่สองนะครับตรวจสอบใบบันทึกรายการของบัตร เอ ที เอ็ม ทุกครั้งนะครับก็คือเราควรจะเก็บไอ้ใบพวกนี้เอาไว้ตรวจสอบด้วยว่ามัน เป็นปัจจุบันแล้วก็ถูกต้องหรือเปล่า อย่างต่อมาครับตรวจสอบรายการใช้จ่ายของบัตรอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ป้องกันความผิดพลาดแล้วก็แจ้งธนาคารผู้ออกบัตรทันทีนะครับหากมีรายการที่ผิดปกตินะครับเป็นการให้ข้อมูลกับสถาบันการเงินเขาจะได้ช่วยกันตรวจสอบด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับทำอย่างไรครับเมื่อเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของ ภัยจากบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีอยู่สามอย่างง่ายๆอย่างแรกเลยถ้าเราพบรายการผิดปกติเนี่ยควรแจ้งอายัดบัตรทันทีก่อนนะครับแล้วก็ตรวจสอบ รายการยอดคงเหลือนะว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ย มันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับอย่างที่สองก็คือถ้าถูกขโมยข้อมูลจากเครื่อง skimmer เนี่ยให้เราทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าเราไปทำที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้านะครับเพื่ออายัดบัตรนะแล้วก็ขอวิธีการนะครับหรือขั้นตอนการแก้ปัญหาจากเขามาด้วยเราจะได้แก้ไขได้นะครับจากนั้นครับให้เรารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นตำแหน่งเครื่อง เอ ที เอ็ม เราก็ไปแจ้งความซะ ถ้าเราพบว่าข้อมูลของเรานะครับถูกขโมยจากเครื่อง skimmer จริงธนาคารเนี่ยจะรับผิดชอบชดใช้ความสูญเสียนี้ให้แก่ลูกค้ารายนั้นนะแปลว่าโอเคถ้าเราไปแจ้งความเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้เงินคืนกลับมา และส่วนสุดท้ายนะครับแจ้งเบาะแสนะครับแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้เป็นการติดตามคนร้ายต่อไปฮะจะได้ไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นนะครับ เอาละครับจะเห็นแล้วนะครับว่าภัยจากเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆอยากให้ทุกคนนะครับระมัดระวังตัวไม่ใช่ว่าออมเงินแล้ว ลงทุนแล้วนะครับทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่มาโดนไอ้ภัยพวกนี้เอาเงินเราไปมันก็ไม่สมเหตุสมผลและมันก็ไม่ควรจะเป็นถูกต้องไหมครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยจากทั้งหมดสิบเจ็ดตอนคิดว่าเราทุกคนนะครับคงจะมีความรู้เกี่ยวกับทางการเงินมากขึ้นแล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะไม่ตกอยู่ในกับดักต่างๆทางการเงินแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีเงินใช้ที่ดีต่อไปนะครับ สำหรับ บทเรียนนี้นะครับครูกักก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับในรายการการเงินเพื่อชีวิตขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ